บางทีเธอจะยอมใจเย็นและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำไมเธอต้องเงียบเหงาไปบ่อย ไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆ ที่อย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้เอาไว้
ก่อนนั้นเธอจะทำทำอะไรจะใจถึงสปอร์ต ตอนนี้เธอจะทำทำอะไรฉันใจหายตลอด ไม่ดูไม่แลและไม่แค่ที่ใจฉันยังไง จะทำให้คิดอะไร ก็บอกไอซ์ได้ไหมว่า
อ่าอ่ะก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกากเฟซมันล่มก็ไลน์เราอย่าคิดมาก อยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกเพราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบ จะไปอยู่ตรงหน้า จะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่
คิดยังไง
แค่คิดถึงฉันเอาไว้ oh.